สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นลูกของ เจ้าพายมนะครับ นี่เป็นลูกของเจ้าพายมนะครับ อันนี้ ก็จะมีทั้งสีแดงและสีดำนะครับ อันนี้คือแม่ของมันเลยนะครับ ชุดนี้มี11ตัวนะครับ อีกตัวนึงไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ชุดนี้มี11ตัว 2 4 6 8 10 11อ่ะ11ตัวนะครับ ตัวเล็กอีกตัวนึงตัวนึงครับ มี2ชุดนะครับ ส่วนชุดนี้มี5ตัวนะครับ ชุดนี้มันออกไม่หมดนะครับ ชุดนี้มี5ตัว มันคนละชุดนะครับไอ้ส่วนแม่ตัวนี้เป็นแม่มือปืนนะครับ ชุดนี้มี5ตัว ตัวผู้4แม่1นะครับ มาดูชุดนี้ ชุดนี้นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ แม่มันคือตัวนี้เลยนะครับ ตัวผู้มีตัวเหลือง1ตัวดำ2ตัวแดง3แดงมี2ตัว3 4 5 6 6ตัวนะครับ ตัวผู้มี6ตัว ตัวแม่5ตัว นี่ปล่อยสวนอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ ไม่ปล่อยสวนเลยนะครับ ตอนนี้รุ่นเล็กมีแค่2ตัวนะครับ2ชุดนะครับ ถ้าไงก็ฝากติดตามเลยนะครับ